เห็นไหมว่าเราสร้างเอาทั้งนั้นนะสร้างขึ้นมาแล้วก็ไปสำคัญมั่นหมายเป็นของเราสร้างลูกขึ้นมาผัวขึ้นมาเมียขึ้นมาพี่ขึ้นมาน้องขึ้นมาก็จะมีลูกของเราผัวของเราเมียของเราน้องของเราพี่ของเราขึ้นมาถ้าพ่อแม่พี่น้องลูกผัวตัวเมียของเราเป็นอะไรไปเราก็เดือดร้อนกับมันละมันเป็นอนัตตาอนัตตานี่แปลว่าอะไรแปลเป็นภาษาอีสานว่าไง เอ้ยไปคิดเอาดีนึกถ้าคิดเอามันยากนะนะ <laughs> คิดแล้วยากบ้านเราเอิ้นคิดยากนะคิดแล้วมันยากเลยเออคิดแล้วยากอย่าไปคิดมันจะบ่ยาก
บังคับไม่ได้
บังคับไม่ได้ ก็แสดงว่ารถที่เราบังคับได้มันก็เป็นอัตตาดิ บ้านเฮาแปลว่ามันเป็นไปทั่วมันเป็นอะไรก็ได้นะคือมันมันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการมันเป็นลูกเป็นไปทั่วผัวมันเป็นไปทั่วเพิ่งบ่ได้ดอก โอ้แม่มันเป็นไปทั่วเราเพิ่งบ่ได้ดอกมันเป็นไปทั่วว่ามันเป็นอนัตตา มันเป็นไปทั่วมันบ่เป็นไปอย่างที่เราต้องการเป็นอนัตตามันเป็นไปทั่วมันเป็นยังก็ได้ อย่างดินก้อนนั้นน่ะย้อนไปหาดินอีกทีนึง นอกจากปั้นควายได้เราปั้นอะไรได้อีก ปั้นได้ทุกอย่างที่เราอยากจะปั้นใช่ไหมดินก้อนนั้นเป็นอนัตตาเพราะมันปั้นเป็นอะไรก็ได้ ความคิดก็เหมือนกันความคิดเป็นอนัตตาเพราะว่าคิดอะไรก็ได้ คิดอะไรก็ได้มันเป็นอนัตตาในแง่ดีก็ดีในแง่ของวัตถุมันสร้างสรรค์นะ ถ้าเกิดว่าร่างกายของเราไม่เป็นอนัตตานี่เราแย่นะ ทานข้าวเข้าไปเนี่ยข้าวมันเป็นอัตตามันไม่ยอมเป็นอนัตตาให้ไม่ย่อยเลยนะอาหารนะมันเป็นอัตตาอยู่งั้นเป็นก้อนอยู่งั้นแหละกินแล้วอาหารไม่ย่อยอนัตตาหมายความมันย่อยได้ นะจากข้าวก็กลายเป็น เศษอาหารกลายเป็นอุจจาระได้เปลี่ยนแปลงได้มันเปลี่ยนแปลงมันแปรผันอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นไหม อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยถ้าโดยธรรมชาติเป็นของดีเพราะมันพัฒนา ก็ที่เรียกว่าพัฒนาถ้ามาใช้กับจิตเรียกว่าภาวนาแต่ถ้ามาใช้ในแง่ของปรมัตถ์แล้วเนี่ย ต้องภาวนาให้ อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมาเป็นธรรม นะ ทีนี้เราเจริญสตินี่เพื่อรู้จักขบวนการสิ่งเหล่านี้แล้วมันได้รายละเอียดทางปัญญา พอได้รายละเอียดทางปัญญามันก็เกิดการเบื่อหน่ายในสังขารในความไม่เป็นไปได้อย่างใจเนี่ย ก็เบื่อหน่ายแล้วก็คลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้นเมื่อจิตหลุดพ้นนั้นก็จะทำลายอุปาทาน อุปาทานคือไม่เข้าไปสำคัญมั่นหมายว่ามันเป็นเราเป็นของเราอุปาทานก็คือการปล่อย ในสิ่งที่เราเคยยึดในสิ่งที่เราเคยถือเนี่ยอุปาทานหมายความว่าไปปั้นให้มันดินดีๆเนี่ยไปปั้นให้มันเป็นควายขึ้นมาได้ก็เพราะอุปาทานเราอยู่ดีๆเราอยากจะได้ลูกเราก็ปั้นลูกขึ้นมาเราอยู่ดีๆเราอยากจะได้ผัวได้เมียก็ปั้นขึ้นมาพอปั้นขึ้นมาวันใดวันหนึ่งมันไม่เป็นอย่างใจของเราเราก็ทุกข์เพราะสิ่งที่เราปั้นขึ้นมานั่นแหละเพราะมีอุปาทาน